มากดรีวิวสุ่มสักหนึ่งครั้งนะคะ ว่าจะออกง่ายไหมปึ๊บหมุนไปนะคะ หมุนแล้วก็จะได้อยู่กับตัวซานต้านะคะ อุ้ยตัวนี้เราก็มีแล้วเป็น skin ระดับ Legend นะคะอ่าเป็นแบบเออเนี่ยมาในธีมพระอาทิตย์ที่เขาจะมีแพ็คสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เรามารีวิวสุ่มนะคะ เป็นร้านค้าพเนจรแสงอาทิตย์ซึ่งการันตี skin limited นะคะ ใน สองร้อยห้าสิบ คูปอง เอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า การันตี skin ใน limited สองร้อยห้าสิบ เนี่ยจะคุ้มไหมน่าสุ่มไหมนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะขอเน้นย้ำนะคะว่าเป็นการรีวิวสุ่มนะคะ ไม่ได้สุ่มจนหมดกระดานนะ แต่ท้ายคลิปนะคะจะรวบรวมราคาบอกไว้ให้นะคะว่าจะกี่คูปองนะ เน้นย้ำนะคะว่ารีวิวสุ่มที่แปลว่าก็สุ่มอยู่ แต่แบบไม่ได้สุ่มหมดกระดานนะคะทุกคนอ่ะคลิปนี้นะคะช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะให้ถึง ยี่สิบไลค์แล้วกดติดตามกดเปิดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skin ตัวแรกเลยกันดีกว่านะคะว่าวงล้อเนี่ยจะมี skin อะไรกันบ้างนะคะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสนคน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ เปิดมาที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นฮีโร่ตัวอาเลนดอร์ซึ่งเราได้ทำการสุ่มเหมือนแบบได้ซื้อไปตอนที่มาครั้งแรกแล้วนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ สามร้อย สามร้อยถึงสี่ร้อย คูปองนะคะ เป็น skin ระดับ limited สีส้ม ซึ่งถามว่าน่าสุ่มไหมในกิจกรรมนี้นะคะ น่าสุ่มมากนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนอะไรต่างๆด้วยแต่ร้านค้าพเนจรแสงอาทิตย์เหมือนแบบไม่ได้เอาชิ้นส่วนมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวต่อไปกันเลย นี่นะคะจะเป็น skin ตัวอิโรเมียเป็น skin แบบที่มาในธีมพระอาทิตย์ที่เขาจะมาแบบแพ็คสามตัวนะทุกคน เป็น skin ระดับ limited skin นี้เราก็มีเหมือนกัน แต่กิจกรรม skin อิลูเมียทุกคนเหมือนจะเป็น skin ที่เอ่อสมมติว่าเราอะไปทำการสุ่มต้องสุ่มให้ครบ สี่ร้อย คูปองถึงจะได้ skin อะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ เป็นกิจกรรมแบบเหมือน mystery box อะไรอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวต่อไปกันนะคะ อยู่ที่ตัวอเลเตอร์นะคะ จะเป็น skin ระดับ Legend อ่ะ แต่เรายังไม่มี skin นี้เลย แต่บอกว่าแบบเอออยากได้มากแต่สวยมากอะทุกคน skin นี้ก็สวยมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวตัวสุดท้ายนะคะ อยู่กับตัวซานต้านะคะ อุ้ยตัวนี้เราก็มีแล้วเป็น skin ระดับ Legend นะคะ อ่า เป็นแบบเออเนี่ยมาในธีมพระอาทิตย์ที่เขาจะมีแพ็กสามมันจะมีอเลน อิลูเมียนะคะ แล้วก็จะมีซานต้านะ นี่แบบอุ้ย texture detail สวยมาก แต่เราไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะคะทุกคน แต่ก็แบบเออซื้อมาไว้งั้นแหละ แต่ก็งงเหมือนกันนะคะว่าจะซื้อทำไมนะคะนี่ อ่ะ มานะคะ กดตรงร้านค้าพิเศษแล้วก็จะเจอร้านค้าพเนจร แล้วก็จะเจออิลูเมียยืนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีนี่นะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือสุดนะคะ ก็จะเป็นอเลนแล้วก็อิลูเมียนะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นอเลเตอร์กับซานต้า ซึ่งเรามี skin แล้วสามตัว ถ้าสมมติว่าเราอ่ะหมุนได้อเลนกับอิลูเมียก็คือก็เหมือนแบบได้เพชรไปฟรีๆ แล้วก็เลยแบบเออไม่ได้สุ่มแล้วก็เปลืองคูปองด้วยนะคะ คือแบบสองร้อยห้าสิบแล้วกินข้าวได้ สามสี่ วันเลยนะคะทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ เปอร์เซ็นต์ก็ราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ สาม ห้า ห้า สิบห้า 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 ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามห้า สามห้า เจ็ดสิบ แล้วก็สามร้อยห้าสิบ คูปองนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ออกก็จะเป็นสกินถาวรนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ เอฟเฟกต์นะคะ หกสิบสามจุดห้าสิบ นะคะ อ่ะ ท่าเต้น สี่จุดศูนย์ศูนย์ บัตรเช่าสกินนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อีโมจินะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่เปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์ออกเยอะนะ ซึ่งสกินถาวรมันการันตีใน สองร้อยห้าสิบ ถามว่าน่าสุ่มไหมจากใจคนทำคลิปรีวิวสุ่มมาแบบเห็นแบบเกือบทุกกิจกรรมนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้น่าสุ่มมากนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มี skin ที่แบบเออแบบ skin อะไรก็ได้ก็มาเถอะ แต่แบบเออถ้าใครอยากแบบอยากได้แบบเป็นจอ fix จริงๆแบบแต่เราอะอยากได้ตัวอเลเตอร์แต่เรามีไปแล้วสาม skin ไงในบทกระดานเนี่ย แต่คือก็น่าสุ่มนะคะทุกคนแต่ น่าสุ่มนะ แต่ถ้าใครไม่อยากลุ้นนะทุกคนก็ไปรอซื้อแบบเป็นกล่องดีกว่านะคะ ซึ่งถ้าเป็นกล่องนี้คือมันแบบตอนนั้นอะเราเห็นมาอยู่นะที่แบบเปิดแล้วแบบให้เลือกเลยว่าแบบอยากได้ skin อะไรแล้วมีตัวอเลเตอร์ด้วยนะคะ ราคาประมาณ สองร้อย ร้อย ร้อยเก้าเก้า คูปองถึง สองร้อยห้าสิบ นี่แหละทุกคนไม่เกินนี้แหละนะคะอ่ะไหนเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมากดรีวิวสุ่มสักหนึ่งครั้งนะคะ ว่าจะออกง่ายไหมปึ๊บหมุนไปนะคะ หมุนแล้วก็จะได้เอฟเฟกต์แน่นอนเลย ว่าแล้วนะคะได้เอฟเฟกต์นะ ซึ่งเอฟเฟกต์ออกเยอะมากนะคะอ่ะก็จะเป็นรีวิวสุ่มสั้นๆประมาณนี้ ซึ่งทุกคนแบบโปรดเห็นใจด้วยนะคะ แบบเดี๋ยวไว้แบบถ้าเรามีทุนทรัพย์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มให้ดูแบบหมดกระดานเลยนะคะ ก็อืมอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามารวมกันนะคะว่าหมดกระดานเนี่ยจะกี่คูปองนะคะทุกคน และรวมทั้งหมดนะคะทุกคนอยู่ที่ สามเอ้ยห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบแปด คูปองก็ตีไปเลยนะคะ ราคาประมาณ หกร้อย คูปองก็น่าจะได้ทั้งหมด สอง skin นะคะ ก็ ตก skin อยู่ที่ สามร้อย คูปองก็ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้าแบบ ถ้าอยากได้แบบ skin แบบเป็นตัวของพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ ทุกคนถามว่าถ้าไปสุ่มแล้วจะได้อะไร เฮ้ยทำไมช่องนี้สุ่มไม่หมดกระดานแบบ แบบถ้าไปสุ่มแล้วจะได้อะไรเนี่ย แบบก็อยากมาดูว่าจะออกอะไรก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนด้วยนะคะ อยู่ที่ ไอ ดี ก็เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ ก็ฝั่งฝั่งซ้ายก็ห้าสิบ ฝั่งขวาก็ห้าสิบ ก็เอาไปลุ้นกันเอาเองนะคะ ว่าแบบดวงจะล็อกให้ออกอันไหนนะคะ ทุกคน แต่รับรองว่าแต่การันตีใน สองร้อยห้าสิบ คูปองก็น่าจะออกแน่นอนนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าแบบทุกคนคงแบบไม่ว่ากันไม่โกรธกันนะคะ ที่แบบไม่ได้สุ่มให้ดูจนหมดกระดานนะคะ ก็โปรดเห็นใจเราด้วยนะคะ ซึ่งคือเราก็เราจนจริงนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็คือรายจ่ายเราเยอะมากนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นกิจกรรมแจกโค้ดหรือว่า spoil อะไรกิจกรรมใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้กันเยอะๆด้วยนะคะ